ลาไป นี่นะ ตรงไหนวะเนี่ย
เอากล้องมาดูกันเลย
นี่นะผมหามันอยู่นะไม่เจอเลยนะ
ไม่เจอ มีด้วยทั่ว
เดี๋ยว
ด้วยทั่ว
ผมจะดูให้ทั่วก่อน
ที่ถุงที่ไหนก็แล้วหมด
ที่ตรงนี้ นี่นะท่านผู้ชมผมหาซอก
หาไปทั่ว
แล้วแล้วยังไม่เจออีก ห้องละหมาดไม่มีใช่ไหม อ่าเจอแล้ว นี่ครับคือของชิ้นที่สองนะของผม ก็คือเหล็กอะไรไม่รู้นะไม่รู้จัก นี่เหล็กนี่นะสีขาวๆนี่ผม ไปเอาไปเลย ชิ้นที่สามไปดูกัน อยู่ตรงไหน บริเวณไหนที่มีบ้าง
บริเวณเนี้ย สองข้างก็จะมีบริเวณจักรยานด้วยหายทั่ว
โอเค เอ้ย ไงป๊อปอิท อันนึงเอาไป อันอื่นไม่เกี่ยวใช่ไหม
ใช่ รถก็มี
รถอยู่ตรงไหน อยากรู้นะ
บริเวณนี้แหละ ก็ที่ซ่อมมันก็บริเวณนี้ที่ไขควง
บริเวณ ควง มีไหมอ่ะ ไม่มีเนาะ ผมลอง หาตัวนี้ตัวนี้ มีไหม ไม่มีนะ ไปหาชั้นบ้าง ก็ไม่มีอะไรเลยไม่มีเลย ผมหาไม่เจอนะ ไป เดี๋ยวต้องยังไม่ยัง สามชิ้นเลยใช่ไหม เฮ้ย เจอเป็ดว่ะท่านผู้ชม
กล้องอะไรมั่วๆจ้ะ
เฮ้ยเจอแล้วรถ นี่นะอยู่ตรงนี้ก้อนหยิบเนี่ย ได้แล้ว สี่ชิ้นนะเหลือสองชิ้นใช่ไหม พักก่อน สองชิ้นใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเคเหลือสองชิ้น ไปหากันมีห้องโต๊ะไหมเนี่ย
ไม่มี
ห้องน้ำ
ไม่มี
ห้องละหมาดยังไม่มีเว้ย มีไหม ไม่น่าจะมีนะใช่ไหม
มันก็ไม่มี
โอ้ยตรงไหนบ้างเนี่ย หมดที่แน่
เลยสองชิ้น
สองชิ้น บริเวณนี้หมดยัง
ด้วยทั่วบริเวณนี้เลย
บริเวณนี้หมดยังวะ
แต่เลยไหมบริเวณนี้
เออเหลือก็หนึ่งชิ้นพอ อ๋อ
เนี่ยเออ
ไขควงไหม เออ
เออหนึ่งชิ้น เอาไปตั้ง
ไหนอะ
โอเค
ชิ้นสุดท้ายคืออะไรอะ
นะ
ชิ้นสุดท้ายคืออะไร
นาฬิกาหายเจอ
นาฬิกาเออ นาฬิกาอยู่ตรงไหน นี่นะผมเช็คทั่วเลยนะ ผมจะเช็คให้ทั่วเลยนะ มีไหมนะผมช่วยหาผมหน่อย มันหายากมากเลยนะนาฬิกา ห้องนี้มีไหม
ตอนนี้ไม่มี
แล้วนาฬิกาอยู่ที่ไหน
นาฬิกา บริเวณหน้าทีวีเนี่ย
บริเวณหน้าทีวี
ตรงเนี้ย มีโต๊ะอะไรด้วยทั่ว
โอเค อ่า โอ้ย
เครื่องทีวีตรงนี้
ตรงไหนเนาะ ดูกันนะ ตรงนี้มีไหมนะ ดูสิ ไม่มีอะไรนะ
มองไม่เห็น โต๊ะอะไรด้วยทั่วที่โต๊ะอะ
นี่นะไม่มี โต๊ะ
ใต้โต๊ะอะไร
ตรงนี้เปล่าที่กระเป๋าเปล่า ไม่มีอะไรเลยนะ อืมไม่ไหนเนี่ย ตรงนี้เปล่า โอ้ ฮัลโหลไม่มีนาฬิกาเลยฮัลโหลด้วย อ๋ออยู่ใต้
นี่โอเคครับ มาเลยหมดแล้ว
นี่นะฮะหมดแล้วนะ
ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้พวกเราด้วยครับ
แชร์กันสักหน่อยให้พวกเราด้วยนะบาย